สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ 19 พฤษภาคม 2566 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,514.89 จุด ลดลงไป 11.80 จุด หรือว่าติดลบไป 0.77% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 47,000 ล้านบาทเศษๆโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ค้าปลีก ขนส่ง การแพทย์ และก็กลุ่ม ICT โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ TTB ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.72% ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 66 นี้กำไรจะเพิ่มขึ้น year on year แต่อาจจะลดลงไป Q on Q แล้วก็ทั้งปี 66 นี้คาดว่ากำไรจะเพิ่มขึ้น 9% ทางด้านของ Forth Corporation ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.24% ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 66 กำไรจะเพิ่มขึ้นทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากยอดขายของตู้เต่าบิน ทางด้านของเอราวัณราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.81% ก็เป็นการ rebound ฟื้นตัวกันขึ้นมาหลังจากช่วงก่อนหน้านี้ราคาหุ้นมีการปรับลงไปค่อนข้างจะแรง โดยมีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 66 นี้กำไรจะลดลงไป Q on Q ซึ่งก็มาจากปัจจัยฤดูกาล ทางด้านของเซนราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.08% หลังจากที่รายงานกำไรไตรมาส 1 ปี 66 เติบโตไป 716% year on year แล้วก็คาดผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 66 นี้กำไรจะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ส่วนทางด้านของสบายเทคโนโลยี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.61% ก็คาดว่าได้แรงหนุนมาจากการที่ IFA นั้นมีการหนุนให้ผู้ถือหุ้นลงมติอนุมัติการทำเทนเดอร์หุ้น AS เนื่องจากว่าราคาซื้อนั้นมีความเหมาะสม ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ True ราคาหุ้นติดลบไป 4.51% ก็มีความกังวลจากแรงกดดันทางการเมือง รวมทั้งการ synergy กันระหว่าง True กับ DTAC นั้น อาจจะเกิดขึ้นได้ช้ากว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ ทางด้านของ CHG ราคาหุ้นติดลบไป 2.55% ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มกำไรปกติในไตรมาส 2 ปี 66 นี้จะลดลงไป year on year ทางด้านของ Beauty ราคาหุ้นลงไปหนัก ติดลบไปที่ฟลอร์ก็คือติดลบไป 10.84% หลังจากที่รายงานผลประกอบการไตรมาส 1 ปี 66 ขาดทุนเพิ่มขึ้น year on year แล้วก็มีความกังวลว่าไตรมาสที่ 2 ปี 66 ผลประกอบการนั้นอาจจะขาดทุนอย่างต่อเนื่อง ทางด้านของ ALT ราคาหุ้นติดลบไป 5% หลังจากที่รายงานงบไตรมาส 1 ปี 66 นั้นขาดทุนเพิ่มขึ้น year on year AAI ราคาหุ้นติดลบไป 2.98% หลังจากที่รายงานกำไรไตรมาส 1 ปี 66 นั้นลดลงไป 60% year on year ทางด้าน SKE ราคาหุ้นติดลบไป 8.47% หลังจากผลประกอบการไตรมาส 1 ปี 66 ขาดทุนเพิ่มขึ้น year on year มีนาทรานสปอร์ตราคาหุ้นติดลบไป 10.68% หลังจากที่ทางด้านของกลต.นั้นมีการเปิดเผยว่ามีการขายหุ้น Big Lot กว่า 85 ล้านหุ้น หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 11.58% ให้กับกองทุนสิงคโปร์เข้ามาถือหุ้นแทน และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ